You another name. Switch up the batteries.
ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมิโนระนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garena FreeFire เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนหาโทเค็นนะครับ เป็นโทเค็นสีชมพูของกิจกรรมใหม่ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมอ่าตัวนี้เลยนะครับ เป็นกิจกรรมดวงวิญญาณสีชมพูนะครับคราวก่อนที่ผมสอนไปมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีชมพู แล้วของรางวัลก็จะได้ตามที่เห็นเลยนะครับ เนี่ยเป็นกระเป๋าแล้วก็ตั๋วสุ่มนะครับ แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่าก่อนที่เราจะไปฟังว่าเอ่อมันหายังไงนะครับ ให้เอ่อวันนี้ก็จะมีกิจกรรมมาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมของทางด้านโหมดใหม่นะครับอ่าเป็นโหมดอ่าล่าวิญญาณนะครับ คือให้เราเข้าไปเล่นแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็น โยมทูตได้นะครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาเล่นให้ดูนะ คลิปนี้อ่าสอนหาก่อนนะครับ สอนหาโทเค็นเพื่อไปแลกของ ก่อนนะครับผมอ่ะ ส่วนแท่นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ไปดูที่ร้านค้านะครับ คือถ้าใครที่แบบว่าอ่ายังไม่มีชิบะนะครับ คือเขาเปิดขายแล้วนะครับอ่าอยู่ที่คู่หูนะครับ เปิดขาย สองร้อย เพชรนะครับอ่ามันก็ดีๆไป สองร้อย เพชรนั่นแหละเออถ้าใครมีเพชรแล้วอยากได้ชิบะพอดีก็ซื้อได้นะครับ ไม่ต้องไปสุ่มนะครับผมอ่ะ เสร็จแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ของการอัปเดตวันนี้ โหมดใหม่ก็อยู่ในนี้นะครับอ่าโหมดล่าวิญญาณนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ฟังว่า ฟังกันเลยนะ ว่ามันหายังไงนะครับท่านผู้ชมคงยังไม่รู้หรือรู้แล้วก็ฟังฟังไปเถอะนะครับ คือไอ้เจ้าโทเค็นตัวเนี้ย มันสามารถหาได้จาก จากอะไรครับ จากเอ่อศพนะครับ กล่องศพนะครับอ่ากล่องศพนะครับท่านผู้ชม กล่องศพในที่นี้ก็คือ อ่าให้เราไปเล่นโหมดปกติธรรมดาแล้วเราก็จะ เห็นนะครับ คลิปนี้ก็ มาสั้นๆนี่แหละก็คือมาหาเฉยๆมาสอนหาแบบไม่ยาวเหมือนคลิปอื่นๆนะครับ ก็มันหาได้ง่ายๆแหละคือบอกตรงๆเลยคือง่ายๆครับอืมผมไม่ซับซ้อนอะไรเยอะนะครับ เหมือนช่องอื่นเขาช่องอื่นเขากว่าจะได้ดูนะครับ ก็ท้ายคลิปนู่นอ่ะเออส่วนผมก็อ่าต้นคลิปแม่งก็บอกไปเลยละเออไม่ต้องกักหรืออะไรนะครับ ก็บอกบอกคุยไปนะครับ แบ่งปันกันครับผมเออคือแบบว่าให้เรา เล่นในโหมดอ่าอะไรก็ได้นะครับ ยกเว้นโหมด สี่ วี สี่ นะ ที่ผมผมลองเล่นโหมด สี่ วี สี่ แล้วผมยังไม่เจอนะครับ แต่ว่าอ่าลองเล่นโหมดธรรมดาดูก่อนนะครับอ่าพวกหรือว่าจะแบบว่าเล่นตายอ่าลงไปเล่นโหมดธรรมดาแล้วโยนระเบิดตายแล้วก็เล่นใหม่เผื่อมันจะเจอบอทนะครับ เล่นกับบอทมันก็จะได้เยอะกว่านะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้โหมดแรงก็เล่นได้นะ เออ ไม่ใช่แต่โหมดธรรมดานะ โหมดแรงก็เล่นได้ ก็ถ้าใครแบบว่าได้เยอะได้เยอะๆแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ ใครยังไม่รู้ก็กดไลค์นะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้างั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอ สิบ ไลค์อีกเช่นเคยนะครับ ต้นคลิปก็ลืมขอไลค์นะครับ มาขอท้ายคลิปนี่แหละ อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการลงเล่นโหมดล่าวิญญาณนะครับ ถ้าใครอยากดูก็รับชมคลิปหน้าเลยนะครับ ก็ติดตามไว้กดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ